ความเห็นแก่ตัวนี้ในทางธรรม ในทางธรรมะนะคะ ก็จะตรงกับคำว่าอัสมิมานะ
อีกครั้ง
อัสมิมานะ ออ่างหันอากาศสอเสือ อัสมิมานะ อัสมิก็แปลว่า ความรู้สึกว่าเรามี เราเนี่ยมี เราอยู่อย่างนี้ เรามีอย่างนี้ เราอยู่อย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้ นี่คือความหมายของคำว่าอัสมิ ส่วนมานะนั้นก็คือความสำคัญมั่นหมาย สำคัญมั่นหมายว่าเรามีอย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้ เช่น เรามีเงิน ก็สำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นคนมีเงิน เรามีความสวย ก็สำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นคนสวย เรามีความเก่ง มีสติปัญญามาก ก็สำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นคนเก่ง นี่ก็คือมีอัสมิมานะ ก็คือมีความรู้สึกว่าเรามีอย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นไอ้ที่ทะเลาะวิวาทกัน ขัดแย้งโต้เถียงกัน ก็มาจากอันเนี้ย จากความรู้สึกว่าเราเป็นคนสวยนี่ ถึงคนนั้นสวย เราก็ยังสวยกว่า ยังสู้เราไม่ได้ เราเป็นคนเก่ง ถึงคนนั้นเก่ง เราก็เก่งกว่าอีกเหมือนกัน อะไรอะไรแล้วเนี่ย ไอ้ความเห็นแก่ตัวมันจะบอกดีกรีของเราเนี่ยมันสูงของเขาเสมอ แต่ต้องสูงไปในทางบวกนะ ไม่ใช่สูงในทางลบ ถ้าก็มันสูงในทางลบของคนอื่น ไม่ใช่ของเรา ถ้าสูงในทางบวก อ๋อ ใช่ใช่ เรานี่แหละเป็นอย่างนี้ เรานี่แหละมีอย่างนี้ นี่คืออัสมิมานะ ที่มันอยู่ในใจของมนุษย์ โดยเราไม่รู้ แล้วเราก็ฝังมันเอาไว้ เก็บมันเอาไว้ มานมนานทันที ส่วนของความมีอัสมิมานะ หรือความยึดมั่นถือมั่นในความว่าเรามีเราเป็นเนี่ย มันก็ออกมาว่า นี่แหละฉันมีฉันเป็น ก็กลายเป็นตัวเป็นตน อย่างที่ท่านใช้คำว่าเป็นตัวกูเป็นของกู และคนก็บอกว่าโอ๊ยตัวกูของกูหยาบ พูดอะไรหยาบเนี่ยไม่เคยได้รับการอบรม นี่เขาภาษาสมัยพระขุนรามคำแหงนี่มันสมัยรัตนโกสินทร์แล้ว แล้วก็รัตนโกสินทร์ตั้งสองร้อยปีมาแล้วด้วย เจริญแล้ว ซีวิไลซ์แล้ว แต่ก็นึกดูเถอะว่า ไอ้คนที่รู้สึกว่าเป็นตัวกูของกูเนี่ยเป็นคนซีวิไลซ์หรือเปล่า ซีวิไลซ์ไหม แล้วก็บอกว่าเป็นหยาบน่ะ คนที่เป็นตัวกูของกูพูดตัวกูของกูหยาบเนี่ย ก็นึกดูซิว่าถ้าใจมันละเอียด มันจะออกมาอย่างนี้ได้ไหมว่าเป็นกู มันก็ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยมันก็มาจากความหยาบของกิเลส ของความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นที่มีอยู่ในใจ แล้วจะมาเรียกร้องความละเอียดเอาที่ไหนล่ะ ถ้าเราไม่รู้จักฝึกหัด ขัดเกลาจิตใจของเรา ให้มีความประณีตอ่อนโยน จนกระทั่งลดละความเห็นแก่ตัวให้ลดลงลดลง จนหมดได้ในถึงที่สุด นั่นแหละมันถึงจะเป็นความประณีต วันนี้เราเห็นจะพูดได้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ธรรมสวัสดีค่ะ